สวัสดีครับ กำลังมองหาคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ที่ตอบโจทย์ทั้งการเล่นเกมหนัก ๆ และการทำงานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้เรามีสเปคคอมพิวเตอร์ในงบประมาณ ห้าหมื่น บาท ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสกับความแรงแบบจบครบในเครื่องเดียว จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ CPU AMD Ryzen เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เริ่มต้นกันที่ขุมพลังหลักของเครื่องกับ CPU AMD Ryzen เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ จากสถาปัตยกรรมใหม่ล่าสุด ที่พร้อมมอบประสิทธิภาพการประมวลผลอันทรงพลัง ไม่ว่าจะเล่นเกมที่frame rate สูงสูงๆสตรีมมิ่งหรือทำงานตัดต่อวิดีโอและกราฟิกหนัก ๆ ก็เอาอยู่สบายครับ CPU Cooler DeepCool เอ เค สี่ร้อย เมื่อ CPU แรงแล้วก็ต้องมีตัวช่วยระบายความร้อนที่ดีครับ เราเลือกใช้ DeepCool เอ เค สี่ร้อย ชุดระบายความร้อนลมประสิทธิภาพสูง ที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิของ CPU ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมทำให้เครื่องทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีเสถียรภาพตลอดเวลา การ์ดจอ ZOTAC Gaming GeForce RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti สิบหกกิกะไบต์ มาถึงหัวใจของการเล่นเกมกับการ์ดจอ ZOTAC Gaming GeForce RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ที่มาพร้อมหน่วยความจำ จี ดี ดี อาร์ เจ็ด ขนาดใหญ่ถึง สิบหกกิกะไบต์ ทำให้คุณสามารถเล่นเกมใหม่ๆ ที่ความละเอียด พันสี่ร้อยสี่สิบพี ได้อย่างลื่นไหล พร้อมรองรับเทคโนโลยี Ray Tracing และ DLSS เพื่อภาพที่สวยงามสมจริง และ frame rate ที่เหนือกว่า RAM G-Skill Trident แซด ไฟว์ Neo RGB สามสิบสองกิกะไบต์ เพื่อให้การทำงานหลายอย่างพร้อมกันเป็นไปอย่างราบรื่น เราจัดเต็มด้วย RAM G-Skill Trident แซด ไฟว์ Neo RGB ขนาด สามสิบสองกิกะไบต์ ซึ่งเป็น RAM ดี ดี อาร์ ห้า ความเร็วสูงถึง หกพัน เมกะเฮิรตซ์ที่ออกแบบมาเพื่อแพลตฟอร์ม AMD โดยเฉพาะ พร้อมไฟ RGB สวยๆ ให้คุณแต่งเคสได้อย่างลงตัว Mainboard ASUS Prime บี หกห้าศูนย์ เอ็ม A Wi-Fi สอง ส่วนประกอบทั้งหมดจะถูกติดตั้งบนเมนบอร์ด ASUS Prime บี หกห้าศูนย์ เอ็ม A Wi-Fi สอง ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่แข็งแกร่ง รองรับ CPU เอ เอ็ม ห้า และ RAM ดี ดี อาร์ ห้า ได้อย่างเต็มรูปแบบ พร้อมมี Wi-Fi ในตัว ให้การเชื่อมต่อของคุณสะดวกสบายและครบครัน Power Supply Thermaltake ToughPower GF เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold พลังงานทั้งหมดของเครื่องถูกจ่ายโดย Thermaltake ToughPower ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่ได้รับมาตรฐาน แปดสิบ plus Gold การันตีการจ่ายไฟที่นิ่ง เสถียร และมีประสิทธิภาพสูง เพียงพอสำหรับทุกชิ้นส่วน และรองรับการอัปเกรดในอนาคต และสุดท้ายเพื่อความเร็วแรงแบบติดจรวด เราเลือกใช้ SSD ตัวท็อปอย่าง WD Black เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที่มีความเร็วในการอ่านเขียนสูงมากทำให้การเปิดเครื่องโหลดเกม และเรียกใช้งานโปรแกรมต่างๆ ได้ทำได้อย่างรวดเร็วในพริบตา บอกลาหน้าจอ loading ที่ยาวนานไปได้เลยครับ และนี่ก็คือสเปคคอมพิวเตอร์ในงบ ห้าหมื่น บาท ที่ลงตัวทั้งด้านประสิทธิภาพและความสวยงาม พร้อมลุยทุกเกมฮิต และพร้อมชนทุกงานหนัก เป็นคอมพิวเตอร์ที่ตอบโจทย์ครบทุกด้านอย่างแท้จริงครับ